ชาวราศีกุมภ์ฮะ คือ1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะวันนี้ผมแยกเป็น ราศีราศีไปฮะจะได้ฟังง่ายๆนะครับโอเคฮะมีเรื่องดีๆบ้างนะครับดังนี้ฮะ ต้องบอกครับว่า ดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่7นะฮะจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่13ก็ อาทิตย์ที่ถึงนี้นะฮะโอเคนะครับ เรื่องแรกครับมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ที่ว่าไปนะฮะเพื่อนๆครับช่วงนี้มีโอกาสได้โชคฟลุกนะครับอาจจะเป็นโชคที่คาดไม่ถึงโชคที่อยู่ๆก็เข้ามานะฮะจังหวะดาววันดีนะฮะในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การแก้ปัญหาและการเจรจาและการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับใดๆก็ตามในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเรียกว่า จังหวะดาวถ้าเราพอจะ คาดหวังนะครับเรื่องของเงินทองในส่วนไหนก็ตามมันก็จะมีเงินในส่วนนี้เข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะครับ ดวงมีเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะต้องเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆก็ตามผมก็ยังโฟกัสว่า ถ้าเราหวังผลเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของเงินทองเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินครับไม่ใช่ว่าเรื่องเงินต้องได้อย่างเดียวนะครับบางที เราขาดอยู่นะฮะ เรามีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะฮะหรือว่าปัญหาเรื่องของเงินที่จำเป็นต้องหาในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อนำมาใช้หนี้หรือนำมาแก้ปัญหาบางเรื่องหรือนำมาซื้อของอะไรก็ตามนะครับดวงจะประสบผลสำเร็จนะครับก็ให้สบายใจ ในเรื่องนี้ได้นะฮะ จังหวะดาววาจาเด่น เพื่อนๆครับช่วงนี้ถ้า ดาวพุธโคจรทับนะฮะแล้วก็อยู่คู่กับดาวเสาร์ด้วยครับเขาเรียกว่าดาวคู่สมพลโคจรทับ เพราะว่ามันก็จะมีคำพูดวาจาหรือโน้มน้าวใจคนได้นะครับเผื่อว่าเพื่อนมี อะไรที่อยากทำ และอยากให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อเราอีกฝั่งหนึ่งเขาทำตามเราอีกฝั่งหนึ่งเขา นับถือและศรัทธาเรานะฮะหรืออะไรก็ตามเราต้องการให้อีกฝั่งหนึ่งทำตามในสิ่งที่เราต้องการฮะก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับเจาะดาวมันได้ มันมีดวงดีนะครับในช่วงนี้คือ ถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนกังวล หรือไม่สบายใจ ใดๆก็ตามมันจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะฮะนี่คือจุดเด่นคือทางแก้ทางออก แล้วก็ว่าไปนะฮะถ้าระยะเนี้ย เราจำเป็นจะต้องคุยหรือเคลียร์หรือแก้หรือจัดการกับปัญหาของตัวเองหรือของคนอื่นด้วยนะฮะไม่ใช่ของตนเองอย่างเดียวนะครับของตัวเองมันก็พอมี แต่ว่ามันก็เหมือนกับ มีความกังวลเล็กๆน้อยๆมากกว่าฮะดาวเสาร์คือแดนความกังวลนะครับมันโคจรทับมานานแล้วนะฮะเดี๋ยวเดือนพฤษภาเขาก็ขยับ นะครับไปแล้วนะฮะมันก็โล่งโปร่งใจขึ้นฉะนั้น ชาวราศีกุมภ์ครับช่วงนี้ ถ้ามีเรื่องใดนะที่อยากขยับขยายทำ เรื่องใดที่อยากให้ใครช่วยเหลือเรื่องใดที่อยากให้มันจบลงด้วยดีนะครับก็สามารถทำแล้วก็เคลียร์ในช่วงนี้ได้นะครับ มันมีดาวอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ที่เตือนนะครับคือให้ระวังเรื่องของคนเอาเปรียบนะครับคน เอาเปรียบ หรือหลอกลวงนะครับนะไม่ใช่ว่าต้องดีเสมอครับอันนี้อะไรที่ต้องระวังผมก็ต้องเตือนไว้นะครับ ระวังคนแบบพูดอย่างทำอย่างนะฮะ รับปากเราไว้เอาไม่ทำตามเอาไม่มานะครับ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องวาจาเด่นช่วงนี้ถ้าสมมติว่าพูดคุยนะครับ ระวังนิดนึงบางทีนอกจากเขารับปากนะฮะ บางทีเขาแบบ ให้เราเชื่อใจนะฮะหรือหลอกลวงก็ได้นะครับพวกมิจฉาชีพก็มีหรือบางทีคนใกล้ตัวนะฮะ บางทีทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดไปว่าเรื่องวาจา มันสามารถจะสร้างปัญหานะครับในชีวิตรอบตัวได้ก็ต้องระวังนะครับมุมดาวอย่างหนึ่งที่ต้องให้เข้าใจว่าเรื่องของความรักนะฮะเนี่ย ดวงมันจะ มีคนใหม่ๆเข้ามานะครับอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคนที่โสดช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราคุยด้วยนะฮะแต่ถ้าโสดสนิทเลย ก็ขยับขยายลองหาดูนะครับจริงๆมันไม่ใช่หาไม่ยากนะฮะคือถ้ามันใช่มันใช่เองนะครับก็เลยมองว่าถ้าโสดอยู่นะฮะเราใช้ชีวิตตามปกติไปครับเดี๋ยวถ้าเราเจอคนที่เราชอบเราก็คุยนะฮะถ้ามันคลิกก็โอเคก็สานต่อแต่ถ้าบางทีอาจจะมีคนมาชอบเราแทนนะฮะเราก็พิจารณาดูนะครับแต่อย่างน้อยแค่รู้ว่า เราความรักมันก็มีโอกาสขยับขยายในเรื่องใหม่ๆเข้ามานะครับจริงๆก็ในช่วงไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้นะฮะ อาจจะมีคนรู้จักมาก่อนแล้วนะฮะแล้วก็อยากคุยแล้วเกินโอเคก็คุยไปนะครับนี่คือจังหวะที่มันเด่น มุมดาวนะครับระยะนี้ผมเติมนิดนึงว่าช่วงนี้ ในดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักใหม่ๆเข้ามานะฮะ ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกดีให้คุยบางที เรามีแฟนแล้วนะฮะในช่วงนี้มันก็มีโอกาสที่มีคน ใหม่ๆเข้ามานะครับให้ชื่นใจก็อยู่ที่ว่าเราจะยังไงนะฮะคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้ ต้องเติมว่า ระยะเนี้ยนะครับดาวความรักนะครับมันเริ่มโดดเด่นอีกครั้งครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า คุยกับแฟน อยากให้แฟนทำอะไรให้อยากให้แฟนซื้อของให้อยากให้แฟนทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรให้โอเคก็ได้นะฮะแต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องระวังคือ อย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะฮะบางที เราคุยกับใครอยู่นะฮะแล้วเขาคุยดีเขาคุยให้เราสบายใจนะฮะเราก็ จิตใจโอนเอียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแฟนเราต้องระวังนะครับแล้วก็ประการต่อมา พื้นดวงดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาเด่นนะครับอย่างที่บอกว่าพูดคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังฉะนั้นใครค้าขายก็แจ่มนะฮะแจ่มเลย บางทีเราอาจจะ คุยกับคู่ค้าคู่เจรจาคุยกับลูกค้าด้วยตัวเอง หรือจะไป แต่เรียกว่าหาผลประโยชน์อื่นๆนะครับอะไรก็ตามเพราะบางคนจริงๆคนราศีกุมภ์เป็นราศีที่ ดูเรื่องของไอเดียในการ ค้าขายในไอเดียในการหาตังค์นะครับบางทีไม่ใช่เราไม่ได้เป็นมนุษย์พ่อค้าแม่ขาย แต่เราพอมองเกมออกว่า อะไรมันสามารถขายได้อะไรที่สามารถที่มันอาจจะขายยากนะฮะบางทีแค่นี้อ่านเกมเก่งนะฮะแต่ไม่ได้ขายหรอกนะฮะ แล้วมันก็เป็นไปตามที่เราเห็นนะครับเรามีเซนส์ของการเป็นผู้ประกอบการนะฮะ ดังนั้นแต่ไม่ได้บอกยุให้มาแบบค้าขายนะฮะแต่ให้รู้ว่าโอเคนะถ้าในช่วงนี้ถ้าจะประเมินในการหมุนเงินหรือประเมินในการใช้จ่ายนะฮะหรือประเมินในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนะฮะมันมักจะแม่นยำนะครับฉะนั้นช่วงนี้ เราก็จะมีเซนส์ในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และเงินทองครับจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่นทีนี้ผมก็บอกไว้อย่างว่า ถ้าเป็นไม่ได้นะครับช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงคือไม่ใช่ว่ารายรับเข้าอย่างนะฮะมันมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้าด้วยนะครับนั่นเสียนั่นพังนั่นหายคืออะไรที่มันอยู่รอบตัวนะฮะช่วงนี้ มันเหมือนจะหมดอายุไข หรือทยอยหมดอายุไขนะฮะต้องเปลี่ยนต้องซ่อมต้องซื้อ หรือ อยู่ๆมันพังอะไรกันนะครับมันจะมีเหตุปัจจัย ในทรัพย์สินส่วนตัวของตัวเราหรือของในครอบครัวแต่ว่าเราก็ต้องหมุนเราก็ต้องใช้ ในส่วนนี้เองนะฮะคือมันเราต้องรับผิดชอบนะครับในส่วนนี้ทีนี้ดูต่อครับในระยะนี้ครับดวงมีโชคฟุกๆนะฮะก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือมีโอกาสที่ได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้รับที่คาดไม่ถึงมีโอกาสที่จะถ้ามีปัญหาเรื่องของเงินทองจะมีคนช่วยเหลือหรือมีทางแก้ทางออกนะฮะแล้วก็สำคัญระยะนี้ผมก็เตือนนิดนึงว่าเรื่องของความรักนะฮะระวังรักสามเศร้าหรือสามคนนะฮะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาทางเราเรามั่นคงซื่อสัตย์สบายใจได้ เข้ามาทางแฟนเรา แฟนเรามั่นคงซื่อสัตย์โอเคก็สบายใจเรื่องนี้ได้แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งที่แบบ มีอารมณ์คล้อยตามคนที่เข้ามาใหม่ๆ มันก็จะวุ่นวายนะครับในอนาคตได้นะฮะก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีนะฮะดวงชะตา สัปดาห์นี้ดวงดีนะครับ 7-13 นะฮะ เมษาครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ